ท่วมเบิดครับพี่น้อง โอ้บักนาวบักหยังนี่โอ้ย งามวนเลยนะอีพลอย เป็นหนองเลยครับ ไหลลงกับว่าท่านนะครับเพราะว่าหน้าข้างหน้ากระท่วมแล้วเนาะ โอ้ยจะเสียยังไง ครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องซอสงบ Happy Chicken Farm ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอสงบ Happy Chicken Farm นะครับนะ ครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับหลังจากพายุเข้านะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย ท่วม ท่วมแต่ทางเขาไว้พี่ครับพี่น้อง นี่ครับทางเขาหลักนะครับ นี่ไปเบิ่งหอดสวน ไปครับพาไปเบิ่งในสวนนะครับว่ามันท่วมหอดไสนะครับเนาะ ไป บรรยากาศครับรอบๆครับ เป็นทุ่งนานะครับ น้ำกระท่วม นี่ครับสงสัยเต็มสาแล้วครับ พากันไปเบิ่ง โอ้ น้ำระบายบ่ทันครับ ครับฝั่งนั้นเป็นคอกไก่นะครับเนาะแต่ว่าน้ำก็บ่ทันถึงนะครับ ขึ้นไปอยู่เทิงพุ่นดีกว่าโอ้ยมันเปียก <coughs> โอ้ยโอ้ย นี่ครับ ฝั่งคอกไก่ของเราก็เป็น โน่นนะครับ อันนี้สูงขึ้นก็ดีนะครับโอ้ย นี่ครับน้ำก็มาบ่ทันฮอดนะครับเนาะถ้าเป็นพื้นเสมอซ้ำกันนะครับ น่าสิท่วมไปแล้ว อืม อันนี้เป็นพื้นที่ข้างในของเรานะครับ ว่าสิเฮ็ดแปลงปลูกผัก ดีนะครับบ่ทันได้ลงหยัง ซั้นละท่วมเบิด นี่คอกไก่ของเรา ยังอยู่ดีครับ ไก่งวง ต้นกล้วยกำลังใหญ่ครับถูกฝน เป็นล็อกไก่ไข่ครับ โอ้โห นี่เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ประดูหางดำนะครับ หางดำเชียงใหม่ <laughs> เพิ่งครับพี่ครับ ฟังนี่นะครับเนาะ น้ำท่วมโกบักนาวเบิดนะครับ นี่ครับสระ สี่เมตรนะครับสามเมตรห้าสิบสี่เมตรนะครับ ท่วมบ่เหลือ ถ้ายังบ่ทันเศร้าอีกสองสามมื้อก็ บ่น่ารอดครับ โอ้ย นี่ครับ กว้างประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับ ยาวอีกประมาณสามสิบยังท่วมนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับเป็นกล้วย หอมทองนะครับกล้วยหอมทอง ได้ประมาณสองสามเดือนนี่แหละครับ ปั๊มน้ำของเฮานะครับเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ตั้งเถียงหน้านะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับของสวนนะครับ หลังจากที่ พายุเข้ามานะครับมา สองมือนะครับ พวกบักนาวบักหยังกัดท่วมเบิดครับ นี่ครับต้นไม้ที่เอาลงไว้ครับ ขนุนนะครับ ก็มี <coughs> เป็นละมุดนะครับละมุด ต้นบักเงาะ โอ้แต่ว่าหญ้าหวานของเฮาครับโอ้ย ถือกน้ำก็ถือกคิงไปแต่ มักน้ำครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ติดขอบเลยครับนี่กำลังบกลงเลยครับ เมื่อวานผมมานี่ ท่วมผาดมาเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็บกลงเนี่ยแล้วว่ามื้อนี้พอท่านได้ตก ตกมาสองมื้อเท่านั้นครับท่วมขึ้นมาทันตา ส่วนบักนาว น้ำกะขังนะ กับขอบนะครับ นี่ อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้า ผมก็จะปลูกเป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานนะเนเปียนะครับ ไว้ข้างๆนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของสวน หลังจากพายุนะครับเนาะ ก็วิธี หรือแนวทางนะครับที่ผมสิเฮ็ดต่อไปนะครับก็คือว่าสิ ถมดินขึ้นนะครับแล้วก็ อ่าขุด ขุดคลองนะครับข้างๆนะครับ เพื่อ เพื่อสิให้น้ำมีทางออกนะครับว่าสิมันไหลลงนานะครับ เพราะว่าเต็มสานี่ก็บ่ไหวล่ะ สาหน่วยเดียวล้นครับ คันมาอีกจักสี่จักเที่ยหนึ่งก็โอ้ย ต้นไม้บ่น่ายั่งนะครับเนาะ ก็สิขุดก็เอาดินมาถมนะครับ อ่าขุดขอบๆนี่แหละขอบขอบ ขอบสวนแล้วก็สิเอาดินมาใส่กลางๆไว้ ให้น้ำมันไหลลงอ่าคลองข้างๆนะครับไหลลงไปทางหน้าหน้าเพิ่นพู้นนะครับเนาะ นี่ก็เป็น อ่าคิดไว้นะครับว่าสิแก้จั่งใดนะครับเนาะแต่ว่าต้องท่าน้ำมัน บกก่อนนะครับเนาะแล้วก็ท่าทุนอีกจักหน่อยก่อน สาก็ว่าแม่นใหญ่คักอยู่ล่ะแต่ว่าก็บ่ไหวนะครับ พายุเข้าตูมเดียว ท่วมเลยนะครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอ่าบรรยากาศในสวน นะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ซอยกด ติดตามนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องซอสงบ แฮปปี้ชิคเก้นฟาร์มนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหยังก็อย่าลืมติดตามกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ครับพามาเบิ่ง นี่นะครับ พี่น้องท่วมหน่อยท่วมหลายก็คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะ ไปแล้วครับ